สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องวาเกมเมอร์กันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราก็จะไม่ได้มาลงคลิปเกี่ยวกับเกมหรือว่าเรื่องชีวิตประจำวันหรือคลิปไร้สาระที่คนบางคนบอกนะคะ ขออนุญาตโกรธนะ เรารู้ว่า เออ แค่นี้ทำไมก็โกรธแต่ว่า คือเราคลั่งไคล้ในยูทูบเบอร์มาก แล้วก็คือแบบ เธอมาว่าอย่างนี้ก็ อืม เราจะให้อภัยง่ายๆก็ไม่ได้ ดูนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ชมาให้ดู อ่าเข้าช่องเราแล้วนะ นี่นะคะทุกคนเราวงไว้ให้แล้วเนาะว่าเขาคอมเพนยังไงนะ น่าจะรู้แล้ว อ่าแล้วเราก็พิมพ์ไปแบบดุดันแบบไม่จริงใจใครนะทุกคน นี่นะคะ ตามนี้เลยนี่นี่อ่ะถ้าเกิดใครอ่านทันก็อ่านเลย ถ้าเกิดอ่านไม่ทันก็หยุดคลิปไว้ก่อน อ่านนี่นะคะ แล้วก็เห็นแล้ว นี่นะคะ นี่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 ดูให้เต็มตาเลยหลักฐานการว่าจาอะไรกันนะ อืม ถ้าเกิดเธอไม่พอใจอะไรเราขอโทษนะ